ครับวันนี้ก็มาพบกับแอดมินช่องมารูโกะอีกครั้งหนึ่งนะ วันนี้จะมาดู จะมาดู TFEX สักหน่อย หลังจากที่เมื่อวาน short ไป สองร้อยห้าสิบห้า นะ ตอนนี้เหลือ สองร้อยสี่สิบห้า แล้วนะ ก็เงินงอกขึ้นมากลายเป็นสาม วันนี้วันนี้ไปเป็นเขียวนะ บวกไป สามแสนนะ จากเมื่อวานลบนะ ก็ถือว่าโล่งใจมาได้นิดนึง ก็ปิดไปบ้างบางส่วนนะ อะไรเงี้ย ปิดไปนิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ย ไม่ได้สำคัญ หลักๆก็คือยังยังยังถือ short อยู่ สองร้อยสี่สิบห้า สัญญานะ ก็ต้องลุ้นลงต่อไปโหถ้าเมื่อวานไม่ไม่กลับทิศเนี่ยซวยเลย แต่สัญญาณมันมาแล้วอ่ะ มันก็ต้องกลับนะ ตามสัญญาณนะ ก็โดยรวม โดยรวมวันนี้มันลงอ่ะ ส่วนตัวมันน่าจะมาจากหุ้นเดลต้านะ เพราะว่าเดลต้าเนี่ย มันหลุดเจ็ดเจ็ดเจ็ดสิบบาทแล้วอ่ะ มันอาจจะลงไปลึกกว่านี้ก็ได้นะ มีโอกาสสูงเลยอาจจะลงไปถึงเหลือห้าร้อยได้ เพราะว่า ราคาเนี่ยเหมือนกับว่าเมื่อปีที่แล้วอ่ะ มันลงทำโลเหมือนเมื่อเมื่อตอนต้นปีที่แล้วอ่ะ เออเหมือนราคา เมื่อต้นปีที่แล้วอ่ะ เนี่ยเป็นสัญญาณอย่างหนึ่งนะที่มีโอกาส TFEX อาจจะลงได้อะไรเงี้ย เราก็เลย short ไปก่อน ก็ตอนนี้ก็ต้องถือ short นะ ถึงว่าในรอบ short อาจจะเราจะได้น้อยกว่า เพราะว่า มันมีตัวนี้ด้วยไงเดือน U อ่ะ เดือน U มันมี long long สี่สิบเอ็ดสัญญาไง เออ มันก็เลยแบบน้อยถ้าเกิดสมมุติว่าถ้าเป็นด้าน long อ่ะ มันจะ มี long สมมติมี long สองร้อยสี่สิบห้าใช่ไหมมันก็จะมี long เพิ่มอีกสี่สิบเอ็ดสัญญาเพราะว่ามีตัวถือยาวอยู่ เดือน U ยี่สิบสี่เนี่ยจะถือยาว แต่ไอเดือน H เนี่ยเดือน H สองสี่เนี่ยจะถือสั้นนะ อืม เออ แล้วก็ ออเดอร์ ออเดอร์วันนี้ วันนี้ออเดอร์มันไม่ค่อยมีอะไรนะ ออเดอร์มันมันไม่ค่อยมีอะไรอ่ะ เพราะว่ามันมีแค่ปิดสถานะไปจากเมื่อวานนิดๆหน่อยๆ โดยรวม ก็โล่งใจมานิดนึง ก็ถือว่า อย่างน้อยให้เรามีให้เรามีกำไรบ้างไม่ให้มาขาดทุนอย่างเดียวเลย ล้านสองล้านเนี่ยมันก็ไม่ไหวนะ เออ <laughs> ไม่ไหวอย่างน้อยดีหน่อย ถึงแม้หุ้นหุ้นเนี่ยอาจจะขาดทุนเพราะว่า TFEX ลงอ่ะ หุ้นที่เราซื้อไปส่วนใหญ่น่าจะลงด้วย แต่เราไม่ได้ซื้อเดลต้านะ ซื้อตัวอื่น มันก็อาจจะลงด้วยเพราะว่าทั้งตลาดมันลง แต่ว่า ได้กำไร TFEX อ่ะดีกว่าเพราะว่าหุ้นหุ้นมันเหมือนแบบว่าเราจ่ายเงินไปแล้วอ่ะเราไม่ได้มันไม่ไม่มันไม่เกี่ยวกับสภาพคล่องของเราอะแต่ TFEX อ่ะ ถ้าเราขาดทุนอ่ะเราต้องจ่ายเงินนะต้องเติมเงินนะถ้าเราได้กำไรเราถอนออกมาได้นะมันต่างตรงนี้แหละ TFEX คือคือมีมันเหมือนเป็นมันมันกระทบกับเงินเราโดยตรงอ่ะเออ นี่แหละ มันก็จะประมาณนี้แหละวันนี้ก็ถือว่ารอดตัวไปนะ ถ้าดูแล้วไม่น่าจะมีอะไรมาก ก็ลุ้นต่อลุ้นต่อลุ้นต่อวันสองวันนี้ให้มันลงต่อนะ ลงมาเหลือเก้าลงมาเหลือแปดร้อยยิ่งดี เออ สำหรับทองทองก็ไม่มีอะไรมากทองมัน มันยังไม่ได้เคลื่อนไหวในจุดที่เราต้องการอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็รอมันเคลื่อนไหวเยอะๆก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากัน ทองยังไม่ยังไม่มีอะไรมากนะ ตอนนี้ดู TFEX ก่อนเนี่ยมันกำลังลงอยู่ด้วย แปดสามเก้าลงไปเหลือแปดสามศูนย์เลยก็ได้ตอนวันเนี้ยยิ่งดีอัดคลิปก่อนเอาแค่นี้แหละ